เวลาขี่กับสิโล
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะฮะอยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องมุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวสอนครับ
บ่บ่เหม็นผู้เดียวบ่ยังเหม็นผู้เดียวกันแล้วกันนะ
อู้หู ตอนนี้พี่ชิดมาแล้วนะครับ กลับมาแล้ว โอ้โห
โอ้มือนี่ฮ้อนเด้แอซิดขอเข้าไปอยู่นำเด้อ
อืม อิจฉา
ขอเข้ามา
เปิดแอร์ก่อนเลยเปิดแอร์ก่อนเลย
อิจฉาคนมีแอร์ครับ ต้องเปิดแอร์ครับ
เอา ไวไฟก็สิย้ายมาพี่บ่บัดนี้
อืม
อ่าละ มีเวลา
เอาสร้างมาเดี๋ยวก็ย้ายเด้อเนาะ
สายเด้สายมาหอดเด้อหัวหน้า
โอ้สายนั้นต้องให้ตั้ง
โอ
ต้องให้ช่างมา
้
สายไผสายมันเด้หัวหน้า
ต้องให้เขามาลาก
โอ้เนาะลืมไป
บ่ได้มาแต่ประจำอยู่นี่เด้
ใหม่นะฮะ อ
<laughs> ลืมไป
ืม
ตัดต่อสิ
อืม
ตัดต่อนะ แยกเอาตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
คือเอาเราแค่แบบต่อเข้าไปเครื่องเรา
ต้อง
โอ้ ล่าสุดพิชิตจะมีไฟใช้แล้วพี่เชื่อพี่น้อง
ไม่ใช่จะมีมีแล้ว
มีแล้วเหรอไฟ
อืม
ไฟติดแล้วนะ
ออกแล้วนู่น
มันต้องมีค่าแรกเข้านะ วันนี้ต้องจดมิเตอร์ไว้นะเนี่ย จดไว้ก่อนนะ
มันมันก็มิเตอร์จดหรือยังมิเตอร์น่ะถ่ายรูปไว้แม่
เออ เออนะถ่ายไว้ก่อนนะ
เออ
อื
บ่ถ่ายได้บอกเปิดไฟใส่น่ะถ่ายมิเตอร์ไว้ตัว
ม
สี่เจ็ดสอง
อ่า
อ่าเอาพี่น้องสี่เจ็ดสองนะ เอฟ ซี
สี่เจ็ดสอง
อื
อืมจัดไปครับพี่น้อง
ม จัด
แม่นบอพี่
นะ
สี่เจ็ดสองเนาะ
เออเอามีมีคลิปไว้เป็นหลักฐาน
สี่เจ็ดสองจับไปจับไปด้วยกันได้สี่เจ็ดสอง
เอฟ ซี จำได้อยู่
สี่เจ็ดสอง
อ่าบอกบอกเชีย
สี่เจ็ดสองนะ เอฟ ซี
อื
บอมิเตอร์ไฟ
ม
งวดงวดนี้บ่หมอมิเตอร์ไฟ
ครับผม
มิเตอร์ไฟบอลวันนี้สี่เจ็ดสอง
อ่าฮะ
ถ้ามันอันงวดนี้ออกได้แต่
ขึ้นเบิงมิเตอร์ไฟในปีกว่าว่าแต่ได้สี่ร้อยกว่าหน่วย
โอ
เอฟ ซี จะมีค้วามสุขเนาะ
อุ้ยล่าสุดไฟออกแล้วพี่น้อง โอ้โห
คือเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้คือภาวนาอย่างเดียว เช็คแอร์
เจ๊แอบก่อนเออ
ไฟออกแล้ว
ถ้าเช็คแอร์ถ้าเช็คแอร์ก่อนอย่างอื่นนี่ก็เดี๋ยวช่างเขาก็จะดำเนินการเขาเองไง
ต่อ แต่ว่าขอมีแอบก่อน
อืม
พอมีแอร์ก่อนตอนนี้
เออ
รถมอไซค์ก็พร้อมใช้งานแล้ว
อืม ต่อมาปุ๊บไฟทีซี
อย่างแบน
เออประหยัด
มีไฟแล้วเปิดโชว์
ประหยัดไฟเอ่อซอยสาดได้ไหมเนาะ
ตอนนี้พี่ชิดลองไฟนะฮะ ไฟออกแล้วนะฮะหลังบ้าน
เห็นว่ามีไฟก็ได้เนาะ
เป็นคนมีไฟอยู่อืม
โอ้
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่อง
ปิดเข้าห้องน้ำนะ
ADISORN Family นะครับ
เข้าตรงไหนก็ได้นะครับ
และช่องนุกกี้แฟมิลี่แล้วก็ช่องบ่าวสอนนะครับ
เอ อปิดแน่
ล่าสุดตอนนี้เป็นคนมีไฟแล้ว
ตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ
โอ้ ช่างมันทำงานแบบแป๊บเดียวนะครับต่อ
สร้างสร้าง ไฟคือบ่เอาขึ้นมาเทิงเนาะ
อืม
ขึ้นปิดปุ๊บ มันสายมัน
ใจยากเนาะ
สายมันงามดีไหม เออขึ้นทางเทิงแม่ปุ๊บ
นี่นี่เสาอันนี้เขาปลดลงเมื่อคืน
ใส่เอ่อใส่ตัว
อืม
อืม
ใช่ใช่มันมีเสาเมื่อคืนนี่
ย่อตัวตัวแรกเห็นไหมเห็นไหมนะ
เพื่อนเอาเขาเอาเสาออกไป
โอ
เพราะว่ามัน
้
ที่นี่มันต่ำเนาะต้องเอาขึ้นไปใส่เทิง
เด้เสามันปลดลงว่ะ
มันมีเสาครับเมื่อคืนมันมีเสา
เออลงเสามันมีเสา
นี่เด้นี่เสานี่
นี่นี่นี่
อืม
นี่นี่
เอาตั้งเอาขึ้นตั้งให้เพื่อนเนี่ยครับ
เราไว้ลงมา
มันมีเสาเมื่อคืนนี่นะ
บ่บ่บ่เอาเอาขึ้นเอาขึ้นความคุณเลย
เออเพิ่นเพิ่นค้ำไว้ซื่อๆนี่เดตะปูเพิ่นตอกไว้นะ
ยึดยึดกับตัวบ้านเลยครับ
เอฟ ซี
เอาเหล็กยึดกับตัวบ้าน
เพิ่นตอกตะปูไว้เฉยๆ เพิ่นค้ำไว้ให้มันแบบสูงมันจะมีเป็น
เอาขึ้นได้ยังเขาเอาแหลกขึ้นไปติดใส่ปุ่นมันก็สูงแล้ว
อืม
ดึงสายเข้าตัวบ้านเลย ใช่ไหม
ใช่เอาเอาเอาขึ้น บนนี้นะแล้วไปติดใส่ใส่ยัวตัวแรก
ขึ้นทางหลัง
ลากสายดำเข้าไปเลยครับ
มันขึ้นได้ปะ มันต้องมาต่ำนะ
ไม่เมื่อคืนนี้เขาถอดเสาอันนี้ออกไงตอนเอาบ้านลง
บ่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 ต้องติดก็ได้เจ้า
บอก
เออ นี่ นั่นละ นี่เออนั่นละ
เด้รักรักอันลมมันค่ะ ระหว่างอัน
มองขาบันไดบ่ครับลุง
มันจังบ่เกะกะข้างใต้นะ
อาบันได
เออเอาไปข้างในบัดนี้มาสู้ข้างใน นั่นแหละเออ
แล้วถ้าขาบันไดครับลุงนั่น ตั้งใดบ่เพื่อที่หลังคา
ว่าไปเล็กไปติดเครื่องเลยนะ
ยึดใส่นี้ครับเลยครับ
ติดได้บ่
หน้าบ้านเลย
ตัวนี้ตัวแรกใช่ไหม เออตัวนี้ตัวแรก
ตอนนี้ทีมช่างกำลัง
มันดีได้บ่
เจ้าภาพเขาไม่ได้บอกจุมเจ้ามา
เจ้าของบ้านออกมาตกใจเลย
โอ
อื้ มสุดตกใจ
ว่าตั้งดีก็ได้ตั้งดีได้แล้วได้แล้ว ตึงตึง
ตึงตึงซื่อเนาะ
ตึงได้แล้ว
กำลังจะขึ้นใส่แหลกนะครับ
เขาเรียกอะไรนะกัปตัน
แรก
แรก โอเคเนาะวันนี้ก็
กัปตันสำเนียงกัปตันจะเป็นเหล็กนะ
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะ
อืม
ถ้าเอาใส่ทางไหนเลย
สุดบ้านแอชิดก็มีไฟ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณ
นะครับ
ใส่นี่
นี้นะครับ
เน็บไปนี่
วันนี้สวัสดีครับ
เออแลกเน็บไปนี่
เอา มันต่ำ
ตาม
ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเนาะ
เออเอาขึ้นเครื่องแม่ติดแต่ว่าตัวเครื่องแม่ มันยังมันยังสูงนะ
เอาปะ
กำลังเริ่ม
ของเจ้าตะมือนั่นน่ะ
โอ้ยนั่งรถ
โอ้ยซื้อให้กินอยู่บ้านมือ
รถกับตัน โอ้ยรถตัวเองอยู่นี่นะ
กินบ่เบิดเนาะ
กำลังเริ่ม
คอยกินตั้งแต่ละคอยเมาคอยเศร้ากินเลย
ต่อสายไฟ และ อยู่
ล่าสุดก
เมียไหนเจ๊
็ ทำการติดตั้งสายไฟนะ เอฟ ซี เชื่อมไฟ
ก็ใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะ เครื่องมือช่างแล้วก็จะลองแอร์ว่า ใช้ได้หรือเปล่านะครับ
อันนี้เป็นของไผอันนี้นะ
นั่นน่ะมันอาจจะลงมาไป
อันนี้ของย่าซี่ครับ
โอ้
นี่อัปเดตล่าสุดเนาะ ช่างก็เริ่มลุยงานบ้านเอสซิแล้วนะครับทุกท่าน ขอฝากช่วยกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
เอ้า โหโทรศัพท์อยู่เด้อ
นะเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ก็บรรยากาศในการ อ่าดูบ้านพิชิตนะ เอฟ ซี หลังจากที่ทำการเคลื่อนย้ายมาเมื่อคืนนะครับเป็นหลัง
อันพูดมากแต่คุณบอก
ครับผม
สุดท้ายนะครับ
โอ้ยเจ้าพูดมากแต่คุณ
พ่อคุณคือคนสำคัญนะฮะยกย้าย
ไปเด้อรถน่ะ
อ่า
ไปไปไปด้วยกันไหม
เป็นหลังสุดท้ายนะครับ
ก่อน
ลืมครับไปอยากเตรียม
ยกลงเป็นหลังสุดท้ายทำให้
ไปด้วยกันไหมล่ะ
เมื่อคืนนี้ก็เกือบตีสามนะครับ
ก่อน
กว่าจะ
ยายยังไม่ถึง
กลับไปที่ห้องนะครับ
ไม่ถึงอีกเหรอ
อดิศรก็กว่าจะได้หลับได้นอน
ผมมาหลัง
มันล็อกได้เมื่อกี้หัน
นะเมื่อคืนนี้นะครับ เอฟซี
มันดับ
ก็มารอดูวันนี้นะครับ ทีมช่างก็กำลังดู
เอารถไปเลย
ความเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เชื่อมไฟนะครับ เข้าตัวบ้านก็กำลังดำเนินการนะครับ
เอาก้อนปอดได้ไหม
ต่อไปก็จะเป็นระบบแอร์นะครับ ซึ่ง ทำการตรวจเช็คนะครับเพื่อให้ใช้งานได้นะครับ ก็มีการ ถอดเนาะนั่นนะฝั่งนู้นนะฮะ กำลังจะทำการต่อแอร์ใหม่นะ เอฟ ซี มาดูกันต่อนะครับ บ้าน ของพิชิตนะฮะ
ต้องเอาแบบเตรียมต่อไม้ไปเล่นหรอ เตรียมยังไม่เหงาเลย
อัปเดตงานนะครับ
คืนนี้แม่ถามทาแม่ละเมอ ตีสองมาหอด ว่า ตีสองว่า โตคนเนาะ
เอ้ยเจ้าคนใดแม่
อ้ายขึ้นไปเลยแหละ
ว่ากินลอกลอกลงนี่เสีย
ส้มบรรยากาศ
โอ้โห ม่อนไปละบัดนี้
ก็หอนแล้วยามเสียงดิ
โอ้เที่ยงวันคักๆเลยครับ ทีมช่างขึ้นไปตอนเที่ยงนะฮะ เป็นตาฮ้อนอยู่ครับ
นั่นนะ
ระวังใครสุกแล้วอยู่ผู้เดียว มันฉีกว่าหรือว่ามันไหนมันบ่ได้ฉีกกันมา ฉีกข้างหน้าบ่หรือว่าไง ดึงขึ้นมาอีกได้อยู่นิดหน่อยน่ะ ดึงขึ้นมา ถึงจะมาได้อีกประมาณสี่เส้นได้จะดอกมั้งเนาะ น่าเพิ่งจะให้ยอดกลับไปครับ แต่ว่ามันสิเป็นผู้อื่นที่หลัง บ่ได้ยิงผู้เก่า แต่ว่าถ้าดึงขึ้นมามันก็สิบ่ได้ยิงผู้เก่าเด้ เลยแบบบางอย่างมันก็สิหัวเด้บาด
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอฟ ซี อัปเดตบ้านพิชิตกันนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะครับนะทีมช่างก็ กินข้าวก่อนมาลุยงานในช่วงเที่ยงวันนะก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านพิชิตด้วยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะฮะ โอ้ดูน้องโอ้เอาอะไรมากระเป๋ากุชชี่หรือเปล่า
กระเป๋าแดงแบบ
กระเป๋าแดงแรงฤทธิ์เหมือนจะย้ายบ้านเข้าอยู่บ้านใหม่หรือเปล่าเนี่ย
เออใช่ครับผมชอบไปอยู่บ้าน
โอ้เหลือติดตั้งแอร์นี่นึงก็เข้าได้แล้วอืมนะ โอ้มานะฮะ เอฟ ซี อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องบ่าวสอนด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ